อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม Code::Block นะครับ ให้เรา search คำว่า Code::Block เข้ามาใน Google มันจะขึ้นมาเป็นตัวแรกเลย คลิกเข้าไปนะครับ ไปในหน้าของการดาวน์โหลด และกดดาวน์โหลด The Binary Release นะครับ คลิกเข้ามาเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่า ForceHub อยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ ตัวไหนก็ได้ เข้ามาปุ๊บ ให้เลือกโหลด Code::Block ตามเวอร์ชัน Windows ของเรานะครับ ใครเป็น หกสิบสี่ บิต โหลด หกสิบสี่ บิต ใครเป็น สามสิบสอง บิต โหลด สามสิบสอง แต่ในการดาวน์โหลดเนี่ย ต้องเลือกตัวที่มี including compiler ตามหลังเสมอนะครับ ถ้าเกิดไปโหลดตัวที่ไม่มี including compiler และเครื่องเราเนี่ยไม่ไม่ได้มี compiler ภาษา C หรือ C plus มาก่อน มันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่า compiler เนี่ยเป็นตัวที่ใช้รันโค้ดภาษา C หรือ C plus นะครับสำหรับในตัวของ Code::Block ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็ มันก็จะมีในตัวของ Code::Block เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดดาวน์โหลด ครับ อย่างนี้เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันก็เข้ามาอยู่ในเครื่องเราแบบนี้ ถ้าเกิด Code::Block ใครนะครับ ไม่มีคำว่า MinGW นะครับ หมายความว่ามันไม่มี compiler ถ้าเกิดน้อง setup เสร็จนะครับ มันจะไม่สามารถใช้โปรแกรม Code::Block ได้ แต่ถ้าเกิดใครโหลดถูกครับ มันจะมีคำว่า MinGW อย่างนี้คือโหลดถูกมี compiler มาให้นะครับ สามารถติดกดติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไป มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้นะครับ กด next ครับ ให้กดติ๊กถูกทุกตัวนะครับ ต้องติดตั้งทุกตัวเลย ทีนี้นะครับก็ set path ที่อยากให้โปรแกรมไปลง แล้วกด install ไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้โปรแกรมทำการติดตั้งเสร็จก่อน เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาถามว่าเราอยากจะรัน Code::Block เลยไหมครับ ให้กดรันไปก่อนเพื่อ test โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เข้ามาในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ อันดับแรกไปที่ Setting ก่อนเลยนะครับ แล้วไปที่ Compiler นะครับ โดยปกตินะครับ เราก็จะเลือกใช้เป็นในส่วนของที่มันเป็น ซี สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็น C พัส สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ติ๊กถูกนะครับ เข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกติ๊กที่ ซี สิบเอ็ด กับ C พัส สิบสี่ ตรงนี้นะครับ ใครจะใช้เวอร์ชั่นที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าก็ได้ครับ แต่เป็นมาตรฐานเราใช้ สอง ตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเคไปเลย ทีนี้นะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วไปที่ New นะครับ เราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาทดสอบว่าตัว Code::Block ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือยังนะครับ เราจะไปที่โปรเจกต์นะครับ เวลาเราเลือกสร้างโปรแกรมที่เราจะขึ้นเสียงเขียนโค้ดขึ้นมาเนี่ย ให้เลือกเป็น Console Application นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโปรแกรมที่รันแล้ว มันจะมีหน้าคอนโซลขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งมันเอาไว้ใช้ทำโจทย์สอบในค่ายสวนนะครับ ดังนั้นเราจะเลือกที่ในส่วนของ Console Application เป็นหลักนะครับ คลิกเข้ามานะครับ กด Next เลือกสองได้ สอง ภาษานะครับ เป็น C กับ C พัส ในที่นี้นะครับ เราจะ test เป็นในส่วนของ C พัสแล้วกันนะครับ นะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วก็กด finish นะครับ มาที่หน้าต่างด้านซ้ายนะครับ มันจะมีคำว่า source นะครับ กดบวกครับ หรือจะกดคลิกดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ มันจะมี main dot c นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ ที่มุมด้านบนนะครับ มันจะมีในส่วนของการ compile การ run แล้วก็ compile run นะครับ compile อ่ะเอาไว้เช็คว่าตัวโค้ดเราเนี่ยมีบั๊กไหมนะครับ แล้วตัวของการรันเนี่ยก็คือการรันโค้ดขึ้นมาใช้งานนะครับ ก็คือเราสามารถรันได้โดยที่ไม่ต้อง compile นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเขียนแล้วมันเกิดบั๊กขึ้นมานะครับ โปรแกรมมันก็จะ error นะครับ ดังนั้นก่อนการใช้งานเนี่ยควร compile ก่อนทุกครั้งนะครับ ดังนั้นเวลารันจริงๆเนี่ยมากด build and run ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือมันจะ compile ให้ก่อนนะครับ ถ้าเกิด compile แล้วเจอบั๊กมันก็ยังไม่รันให้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เจอบั๊กนะครับ มันก็จะรันโค้ดให้เลยนะครับนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ โค้ดที่ให้มาคือโค้ดที่มันแสดงคำว่า hello world ครับ เราก็เห็นว่ามันแสดงคำว่า hello world ให้ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราเขียนโค้ดแล้วมันเกิดบั๊กครับ มันจะเป็นยังไง สมมุติเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ เรากด compile ครับ แล้วก็ run นะครับ มันจะขึ้น error ให้นะครับ อย่างนี้ครับ มันไม่รู้จักคำว่า sytm นะครับ เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับ พอเราแก้ไขเสร็จปุ๊บนะครับ โค้ดก็จะกลับมารันได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาโปรแกรมนี้นะครับ แล้วกดเนี่ยโปรแกรมเปล่าๆที่โค้ดให้มาครับ กดแล้วรันนะครับ แล้วมันจะขึ้นตัวสีแดงข้างล่างครับ ตรงนั้นมันแบบไม่ใช่สีแดงนี้ครับ เป็นสีแดงแบบเหมือนเป็นบั๊กครับ มันไม่ใช่โค้ด error มันไม่ใช่โค้ด error เพราะเจอบั๊กนะครับ แต่น้องไม่มี compiler นะครับ ก็ต้องไปทำกระบวนการแบบที่พี่สอนตั้งแต่ต้นคลิปใหม่นะครับ ถึงจะใช้งานโปรแกรมได้นะครับ ครับ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหานะครับ สามารถรันแล้วโค้ดมันติดนี้ก็แปลว่าโปรแกรมน้องพร้อมใช้งานแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะมาเรียนในการเกี่ยวกับโครงสร้างโปรแกรม แล้วก็เรื่องของตัวแปรในคลิปต่อไปกันนะครับ